ด้วย
มีรถตรงไหนตรงไหนคือรถอ๋อเนี่ยนะครับ มียางนะทำ ต้องออกมาจากตรงนี้ ก็จี้ยืนตรงนี้ก็จี้ยืนตรงนี้เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โหเนี่ยตัวใหญ่มากโอ้โหไม่ใช่ว่าแมวตัวอ้วนเฉยๆนะครับเอ้ยมีเสียงเลยน่ารักน่ารักเอ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป โอ้โห สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Godji Family กับช่วง ไปเที่ยวกันนะตอนนี้เราก็อยู่กันที่อนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรนะฮะ จังหวัดชุมพรนะฮะนะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนที่เขาสักการะกรมหลวงชุมพรนะ พระร่วงอ่ะตรงนี้อยู่ริมทะเลนะเดี๋ยวให้ก๊อตจิพาไป เจอทะเลไหม อุ้ย น่าเล่นไหม เล่นได้ปะเนี่ย นะ นี่ตรงนี้เป็นเรือ เคยมาปะ เคยมาไหม เคยมาหรือเปล่าครับ นี่โชว์พุงเหรอ เคยมาแล้วแต่จำไม่ได้โอ้โหสวยไหมเนี่ย สวยไหมครับ น่าเล่นเนาะทะเลเนาะ ค้างไหม ทำหน้าค้างไหม ไม่ค้างนะไม่ค้างก็ไม่ได้เล่นนะ ไปไหว้ นี่กงไหว้ ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ตั้งอยู่บริเวณหาดทรายลี สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์องค์บิดาของทหารเรือไทย หรือที่ผู้คนเรียกกันว่าเสด็จเตี่ย ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของเหล่าทหารเรือรวมทั้งประชาชนทั่วไป คนเอาเหรียญใส่ไปข้างใน ต้องใส่ดินระเบิดมันก็จะยิงออกมา ตุ้ม
มีรถด้วย
มีรถตรงไหนตรงไหนคือรถอ๋อเนี่ยนะครับ มียางนะทำเป็นรูปรถ
แล้วก็เรือ
ก็เรือนะ โอ้โหทะเลนะครับ
แล้วก็ป้อม
ก๊อตจิเนี่ยเป็นคนที่ชอบทะเลมากๆเลยป้อมอันนี้เขาเรียกว่าประภาคารนะฮะ ที่เขาไว้ ดูทิศทางลมทิศทางเรือใช่ไหม เออสวยแฮะ ทั้ง อะไรอ่ะพาไปดูเร็ว พาไปดูฮะ อันนี้คือ อันนี้ ปืนใหญ่หรือปืนเล็ก อันนี้ปืนใหญ่หรือปืนเล็ก
เล็ก
อันนี้ปืนเล็กอันนี้ปืนใหญ่ ตลก ดูที่มีอะไรเนี่ย
เหรียญ
เหรียญเหมือนกันเหรอ แล้วมันจะยิงออกไปได้ไงเวลายิงอ่ะ เวลายิงมันยิงไง
มันทำมาจากเหล็ก
เหล็ก
อันนั้นก็ปูน
โอ้โหดังปักปักปักเลย เหล็กหนักนี่ปืนเล็กใช่ไหม อันนี้ปืนเล็กอันนี้ปืนใหญ่ อันนี้มีอะไรมีเหรียญอีกแล้วนี่นะทุกคน ปึ๊บมองเห็นไหม นี่มีเหรียญจริงๆด้วย เห็นด้วยแหละโอ้โห
นี่ก็เหรียญ
จริงป่ะ นี่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะ แต่ด้วย GoPro แล้ว ประสิทธิภาพของ GoPro เป็นไงครับ เห็นไหม นี่โหเห็นนะ
แต่หนูเห็นด้วยตาตัวเอง
ตา ตาเปล่ามองไม่เห็นมันลึก
แต่หนู มองเห็น
ประสิทธิภาพของ GoPro 8
แต่หนูมองเห็นนะ
ครับผม ค้างไหมตกลงค้างไหม ค้างเปล่า ค้างเปล่าเนี่ยว่ายน้ำข้ามไปเกาะตรงนู้นน่ะ <laughs> เดี๋ยวกงรอบนี้กงเข้าไปดูวัตถุมงคลมายัง ข้างในไม่ได้เข้าหรอ ว่ายแต่ข้างนอกนะ
ไม่เป็น
ไม่เป็น ทำไมม้ายิ้มอ่ะ ม้ายิ้มจริงอ่ะ ม้าหัวเราะเยาะก็จิอ่ะ
สมอเรือด้วย
สมอเรือรู้จักสมอเรือด้วย สมอเรือมีไว้ทำไม สมอเรือมีไว้ทำไมครับ ติ๊กตอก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 สมอเรือมีไว้ทำไมครับ
ไม่รู้
เอ้าสมอเรือมีไว้ดึงไม่ให้เรือไปไหนให้อยู่กับที่ ปักหมุดปักหมุด อนุสรณ์สถานประกอบไปด้วยศาลหลังเก่าอยู่ทางด้านล่างใกล้กับเรือรบหลวงชุมพรซึ่งเป็นที่ตั้งของพระตำหนักที่พระองค์สิ้นพระชนม์และศาลหลังใหม่ที่สร้างขึ้นมาบนเนินเขาโดยจำลองให้เป็นเรือรบหลวงพระร่วงและมีศาลตั้งอยู่บนเรือ บริเวณนี้เป็นจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นทิวทัศน์ของหาดทรายลีที่สวยงาม ศาลหลังใหม่นี้ดูเผินๆก็เหมือนกับตั้งอยู่บนพื้นดินธรรมดาแต่ที่จริงแล้วบริเวณนี้คือเรือรบหลวงพระร่วงจำลองโดยหัวเรือจะอยู่ทางด้านหน้าของศาลมีการสร้างปืนใหญ่และเสากระโดงเรือไว้ด้วย เป็นไหมทหารเรือ โอ้โหเนี่ยตัวใหญ่มากโอ้โหไม่ใช่ว่าแมวตัวอ้วนเฉยๆนะครับแมวเป็นฮิปฮอปด้วย <laughs> เป็นไงกะจิ แมวรวยปะ
รวย
โอ้โหสร้อยคอทองคำใหญ่มาก โอ้โหขอเลขหน่อยครับ ขอเลขหน่อยครับ ไอ้นายอย่ามายุ่งกับฉันฉันจะนอน เอ้ยมีเสียงน่ารักน่ารักอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป โอ้โห โอ้โหเมียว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  โอ้โหร้องตอบด้วยอ่ะอ้วนมากเลยครับ
มีเล็บด้วย
โอ้มีเล็บด้วยอ๋อนอนแพ้นะ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แมวมันบอกขึ้นตรงนี้มันเย็นดี
แมวบอกว่าอะไร เหมียว ฉันจะนอนฉันจะนอนฉันจะนอนนะ
ตามันเหมือนสีเขียวอะ
ไหนอะ นี่นะ
สีเขียวบนฟ้า
น่ารักไหม น่ารักไหมโอ้โหแต่ตัวอ้วนมาก ตัวอ้วนมากเลย
มาไปล้างมือด้วยนะ
มาไปล้างมือ <laughs> แมวที่กรมหลวง ชุมพรนะฮะ โอ้ยแต่นี่เหมือนมีลูกเปล่า ใช่ป่ะไม่ใช่อ้วนนะคะ <laughs> ทุกคน <laughs> พูดอย่างนี้เครื่องเลยถ้าเป็นคน <laughs> ท้องหรือเปล่าคุณท้องหรือเปล่าเอาไม่ใช่ครับอ้วนเฉยๆโอ้อย่ามายุ่งกับฉัน นี่เป็นแมวฮิปฮอปนะฮะ ชอบไหมชอบไหมเคิร์มไหมเคิร์มไหมดู โอ้ยเพื่อนๆมันเคิร์มนะครับมันบอกว่าชอบมากๆเลยอ่ะ <laughs> ใช่ไหม โอ้ยมาเกาขอฉันอีกสิ ใช่ป่ะ ตัวมันเป็นตัวผู้ตัวเมีย อย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉันแล้วมันจะเป็นตัวเมียนะฮะ ตัวเมียหรือตัวผู้ ตัวเมียนะฮะ
ตัวผู้
ตัวเมียนะฮะ ไหนตัวผู้ไม่มีไข่ ไข่หาย อ๋อขิบไปแล้วเหรอ จริงเหรอ เฮ้ยนาย ตอนโดนขิบอะเจ็บไหม <laughs> ไม่คุยไม่คุยอ๋อชอบให้เกาคางนะครับ ชอบให้เกาคางฮะ โอ้จะมืดแล้วจะมืดแล้ว กระดิกหางกระดิกหางเชื่องมากเลยครับเชื่องมากๆเลยตัวอ้วนปักเลย นี่เล็บยาวด้วย นี่เล็บยาวด้วยทุกคน
ไม่มีใครตัดเล็บให้
ลองย่องย่องย่องอ๋อชอบให้เกาหัวเหรอ โอ้ แมวฮิปฮอปอ่ะ สร้อยคอนี่แบบเต้นใหญ่มากอ่ะ เนี่ยชอบไหม <laughs> นิ่มไหมขนอ่ะขนเขานิ่มไหมครับ ตัวอุ่นไหมอุ่น น่ากอดใช่
จิ้ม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  ไปดีกว่า
ไปดีฟ่า นี่ครับทาสแมวทุกคนนะครับมาที่กรมหลวงชุมพรก็อย่าลืม มาเล่นกับเขาได้นะครับ
แล้วก็ไปล้างมือด้วย
แล้วก็ไปล้างมือด้วย ลองแมว จุดประทัดก็ไม่ตกใจด้วยน่าจะชินแล้วอ่ะน่าจะจุดประทัดบ่อยมาก ทำไมให้เกาท้องเหรอ
เกาท้อง
จักรจีมีจักรจีด้วย หางกระดิกกระดิกกระดิก หางกระดิกเยอะเลย
เคลิ้มแล้ว
อ้วนอ้วน
ต้องนั่นแหละต้องนั่น
เขาบอกตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละโอ้กำลังดีกำลังดี กำลังเพลิน แม่ลูกสองคนนี้ไม่ไปไหนแล้วครับ
เกาไข่
สงสัย ไม่มีแล้วถูกตัดไปแล้ว เงี้ยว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  อ้วนมากเลยอ้วนปักเลย เงี้ยว เงี้ยว เงี้ยว
สงสัย
เงี้ยว ไหนเรียกแม่ดิเอ๊ะแม่
ตรงนี้มันมีจุดอะไรอ่ะ
รู้เรื่องไหมเนี่ยคุยกันรู้เรื่องไหม เงี้ยว
จุดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้นมนมลูกนม จุดอะไรก็ไม่รู้นะครับก๊อตจิสงสัยนะ นี่นะ นี่นะครับ ก๊อตจิสงสัยครับอันนี้คือนมครับนมแมว แมวมีนม
มีนมแค่ข้างเดียวเอง
นี่ไงมีตรงนี้ด้วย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  มีฝั่งนี้ด้วย เงี้ยว โอเคไปเถอะไปละ ไปละไปละบ๊ายบายบ๊ายบายแมวก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆด้วยนะครับน้องเหมียวน้องเหมียวบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยครับบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายไป
โอ้ย
ไปยังครับ ไปยังครับ ก๊อตจิชอบ ไปยังครับ ระหว่างแมวกับกระต่ายอันไหนนิ่มกว่ากัน
ฮะ
ระหว่างแมวกับกระต่ายอันไหนนิ่มกว่ากัน
ฮะ
แมวกับกระต่ายอันไหนขนนิ่มกว่ากัน
กระต่าย
กระต่ายนิ่มกว่านะฮะอ๋อโอเค
ถ้าขนฟูกว่านี้นะ
ไม่เคยเขาสะบัดหาง
มด มด
แสดงถึงอารมณ์ดีนะ ผ่านไปผ่านมาจังหวัดชุมพรก็อย่าลืมแวะมานะที่เนี่ยโอ้มีแมวให้เล่นด้วย <laughs> สำหรับทาสแมวนะ
แล้วก็อย่าลืมล้างมือ
แล้วก็อย่าลืมล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ด้วยนะ ไปแล้วบ๊ายบายครับอีกรอบนึงอีกรอบนึงบ๊ายบายโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
แล้วก็จะ subscribe ให้ด้วย
กด Subscribe ให้น้องก๊อตจิด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับไป